สวัสดียามบ่ายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์ไปรษณีย์ไทยนะครับ อยู่ถนนพหลโยธิน บริเวณติดกับสถานี บี ที เอส สะพานควายนะครับ ที่นี้ก็มีทั้งพิพิธภัณฑ์ไปรษณีย์แล้วก็เป็นที่ทำการไปรษณีย์ด้วยนะครับ แต่ว่าพิพิธภัณฑ์จะอยู่ที่ชั้นสองนะฮะ ก็สำหรับพิพิธภัณฑ์ไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็จะเปิดตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งนะครับ ปิดวันจันทร์และอังคาร และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ตรงนี้ครับก็คือพิพิธภัณฑ์นะฮะ ข้างหน้าก็จะมีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับปลากัดไทยนะฮะ ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยนะฮะ
ส่วนตรงนี้ก็คือหน้าพิพิธภัณฑ์นะครับ
นี่ก็เป็นตู้ไปรษณีย์ตู้แรกของไทยนะครับ ซึ่งประเทศไทยได้รับมอบเป็นของขวัญจากประเทศเยอรมนีนะฮะ ใช้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นะฮะ อันนี้ก็คือตราไปรษณียากรดวงแรกของโลกนะครับ ซึ่งใช้วันที่ หก พฤษภาคม สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ของประเทศอังกฤษ เป็นภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งอังกฤษนะครับ อันนี้ก็คือประวัติการกำเนิดสแตมป์นะครับ เป็นวิวัฒนาการของสแตมป์ไปรษณีย์นะฮะ
ไปรษณีย์เริ่มต้นที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นระบบส่งก่อนจ่ายทีหลัง แต่เนื่องจากมีราคาสูงก็เกิดการทำรหัสลับขึ้นมาโดยไม่ต้องเปิดอ่านนะครับ ก็เลยพัฒนาเป็นระบบจ่ายก่อนส่งทีหลัง เลยมีอากรสแตมป์ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นตราไปรษณียากรของไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นตราไปรษณียากรของ เป็นพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบห้า พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าห้าห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นตราไปรษณียากรของไทยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นตราไปรษณียากรของไทยตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปี สองห้าห้าสาม นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของนิทรรศการเกี่ยวกับไปรษณีย์ไทยนะฮะ ก็เกี่ยวกับพันธกิจขององค์กรพันธกิจของไปรษณีย์ไทยอะฮะว่ามีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็มีประวัติความเป็นมาด้วย นี่ก็คืออาคารที่ทำการไปรษณีย์และโทรเลขแห่งแรกของไทยนะครับ เปิดใช้งานเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นอาคารที่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นยุค เก้าสิบ นะฮะ ดูทรงจากรถยนต์แล้วนะครับ รถยนต์ในสมัยนั้นก็น่าจะเป็นรถยุค เก้าสิบ นะครับ นี่ก็เป็นพวกประวัติเกี่ยวกับไปรษณีย์นะฮะ ประวัติตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือประวัติของไปรษณีย์ไทยนะฮะ อันนี้ก็เป็นตราไปรษณีย์ระลึกงานพิธีสมโภชสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่แปดชนิด สามสตางค์นะครับ ก็ออกจำหน่ายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะฮะ ซึ่งเป็นภาพวาดของสมเด็จของ พระบรมสาทิสลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเมื่อมีพระชนมายุ สิบสี่ พรรษานะครับ อันนี้ก็เป็น ห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็คือปีที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ให้มีโปรดเกล้าให้มีการสมโภช พระนคร มีในวาระครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ไปรษณียากรสามสตางค์นะฮะ ชุดลอนดอนนะครับ เป็นภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะครับ อันนี้ก็มีตาชั่งไปรษณีย์ด้วยนะฮะ ก็มีเครื่องชั่งสามประเภทนะฮะ ทั้ง สิบ กิโลกรัมนะฮะ ด้านซ้ายสุดแล้วก็ตรงกลางเป็น ห้าร้อย กรัม แล้วก็ ด้านขวาสุดเป็น หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกมสนุกๆให้เด็กได้เล่นด้วยนะครับ ใครมีลูกมีหลานก็สามารถพาเด็กมาเล่นได้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสแตมป์ของประเทศต่างๆนะฮะ ทั้งของยุโรป ออสเตรเลีย แล้วก็แอฟริกานะครับ นี่ก็เป็นห้องสมุดนะฮะ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งทำกิจกรรมนะฮะ รู้สึกว่าตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมสำหรับเด็กด้วยนะครับ มีกิจกรรมให้พวกระบายสีวาดรูปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถ ใครบ้านใครมีเด็กหรือว่ามีลูกหลานก็สามารถพาลูกหลานของท่านมา ทำกิจกรรมที่นี่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องสมุดนะครับ หนังสือส่วนใหญ่ของที่นี่ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะฮะ พวกประวัติศาสตร์วรรณกรรมสารานุกรมไทยนะฮะ เขาบอกว่าการพิมพ์สแตมป์จะต้องใช้กระบวนการพิมพ์แบบธนบัตรเลยนะฮะ เพื่อป้องกันการปลอมแปลงนะครับ ตรงนี้ก็เป็น หนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไปรษณีย์ไทยนะฮะ ประวัติศาสตร์และ วิวัฒนาการเกี่ยวกับไปรษณีย์ไทย ไปรษณีย์ต่างประเทศ แล้วก็ตราไปรษณียากรของไทย ตราไปรษณียากรของต่างประเทศนะครับ อันนี้มีหนังสือภาษาต่างประเทศด้วยนะฮะ เป็นภาษาจีนนะครับ ภาษาอังกฤษก็มีนะฮะ ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย อันนี้ก็เป็นตราไปรษณีย์ของคนไทยที่เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะฮะ
ครับ อันนี้ก็คือโมเดลของตู้ไปรษณีย์ของไทยและต่างประเทศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ
ครับก็สำหรับพิพิธภัณฑ์ไปรษณียากรสามเสนในนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ บ้านใครมีเด็กเล็กหรือว่ามีลูกนะครับ ก็สามารถพามาเที่ยวได้นะครับ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะฮะประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็สามารถเดินทางได้สะดวกเลยนะครับ ด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีสะพานควายนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ